Pagina 53 หน้าฉบับ 53 นะครับ โอเค ชุดนี้เกี่ยวกับอะไรครับอ่านตาม Les 22 ชุดเรียน 22 Trappen van vergelijking นะครับ การเปรียบเทียบที่เป็นบันไดนะครับ Vergelijking คือการเปรียบเทียบกันนะครับ โอเคนะทำมันใหญ่ก่อนเรามาอ่านซ้ายมือก่อนนะ โอเค ซ้ายมือก่อนนะครับ Met de woorden zoals กับพวกคำศัพท์เช่น groot ใหญ่ groter ใหญ่กว่า het grootst ใหญ่ที่สุด kunnen we vergelijken พวกเราสามารถเปรียบเทียบกันได้นะครับ โอเค เป็นบันไดสามบันไดนะสามขั้นตอน โอเคครับ Bij de tweede trap ตรงบันไดที่สองขั้นตอนที่สองนะครับ Komt er er achter het bijvoeglijk naamwoord นะครับ จะมีคำว่า er อยู่ข้างหลังคำขยายคำนามนะครับ Met vaak dan erachter และบ่อยมากจะมีคำว่า dan ด้วย การเปรียบเทียบก็จะมี dan ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นบันไดที่สองสังเกตดูนะจะมี er นะครับ เช่น groot groter นะครับ Bij de derde trap จากบันไดที่สามขั้นตอนที่สามนะครับ Komt het voor het bijvoeglijk naamwoord จะมีคำว่า het จะมาอยู่ข้างหน้าคำขยายคำนาม En st erachter และจะจบกับ st นะครับ บันไดที่สามนะครับ จะง่ายจะเขียนเหมือนบันไดแรก เขียนแค่ het ข้างหน้า แล้วก็เขียนตามบันไดแรก แล้วก็บวก st แค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับ มีอีกไหมโอเคครับ การเปรียบเทียบกันนี้เราจะทำได้โดยเฉพาะคำขยายคำนามนะครับคำขยายคำนามเช่นใหญ่อ้วนหนาขี้เหร่พวกเหล่านี้นะครับ Bij een woord dat op een R eindigt กับคำศัพท์ที่จบกับตัว R นะครับ Komt er bij de tweede trap DER achter จากบันไดที่สองจะบวก DER นะครับไม่เมื่อกี้นี่บวก AR อย่างเดียว ทีนี้ตัวไหนจบกับตัว R นะครับคำขยายคำนามไหนจบกับตัว R นะครับ จะบวก DER ไปเลยนะครับ จะไม่ใช่บวก AR อย่างเดียว อันที่ยากที่สุดคือตัวนี้นะครับ โอเคครับตัวนี้ละ Onregelmatige trappen van vergelijking การเปรียบเทียบที่ไม่สม่ำเสมอนะครับ อันนี้จะไม่สม่ำเสมอเลยนะอันนี้ชาวดัตช์เองก็ต้องจำตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะครับเราเองก็ต้องฝึกท่องและฝึกจำนะครับ โอเคครับ Goed แปลว่าดีหรือว่าเก่ง Beter ดีกว่าหรือว่าเก่งกว่า Het best ดีที่สุดหรือว่าเก่งที่สุดนะครับเห็นไหมคำศัพท์มันเปลี่ยนเลยนะ Veel มาก Meer มากกว่า Het meest มากที่สุด Weinig น้อย Minder น้อยกว่า Het minst น้อยที่สุดนะครับ Graag ชอบ Liever ชอบกว่า Het liefst ชอบมากที่สุดนะครับ โอเคครับคำศัพท์พวกเหล่านี้4ข้อนี้นะครับต้องฝึกท่องและจำนะครับคำอื่นจะตามกฎเขา คำแขคำนามนะครับ ทีนี้ลองสังเกตดูนะมันจะเหมือน ที่เราสร้างพหุพจน์นะสระยาวตัดออกบวก an เป็นพหุพจน์นะแต่ตัวนี้บวก ar สระสั้นเติมตัวสุดท้ายบวก ar นะครับถ้าเป็นพหุพจน์จะบวก an ใช่ไหมล่ะ โอเคนะครับทีนี้ยกตัวอย่างให้นะครับ มาดูตรงช้างกันนะครับ ตัวนี้ก่อนนะ Groot ใหญ่ Groter ใหญ่กว่า ดูวิธี บรรทัดแรกนะครับ Groot ใช่ไหมเป็นสระโอที่เป็นสระที่ ตัวพิมพ์เหมือนกันใช่ไหม ที่เราสร้างพหุพจน์เราเคยเรียนมาสระที่ตัวพิมพ์เหมือนกันตัดออกบวก an แต่ตัวนี้จะตัดออกบวก ar เหมือนสร้างพหุพจน์นะครับ Groot ใหญ่ Groter ใหญ่กว่า บรรทัดที่3จะมี het ตลอดแล้วสังเกตนะ groot เขียนเหมือนเขา นะครับแล้วก็บวก st แค่นั้นเองก็กลายเป็น het grootst ใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวอย่างของประโยคคืออะไรครับ De olifant is groot ช้างมันตัวใหญ่ De moeder olifant is groter แม่ช้างมันใหญ่กว่า De vader olifant is het grootst. พ่อช้างใหญ่ที่สุดนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้น อันไหนจบกับ ar นี่จะแปลว่ากว่านะครับ แล้วอันไหนจบกับ st แปลว่าที่สุดนะครับ บรรทัดสุดท้าย โอเคครับ ข้อ B regels voor het vergelijken van bijvoeglijke naamwoorden กฎกติกาของการ สร้าง การเปรียบเทียบของคำขยายคำนามนะครับ เราจะสร้างคำเปรียบเทียบ ได้โดยเฉพาะเป็นคำขยายคำนามนะครับ ตัวอย่างนะครับ Die bloem is mooi. ดอกไม้ดอกนั้นมันสวยนะครับ Deze bloem vind ik mooier. ดอกไม้ดอกนี้ฉันว่ามันสวยกว่าเห็นไหม mooi กลายเป็น mooier เสริม ar นะครับ สวยกว่า Maar die is het mooist. แต่อันนั้นมันสวยที่สุด Dat spel is leuk. เกมนั้นมันสนุก Spel คือเกมนะครับ Dit spel vind ik leuker. เกมนี้ฉันว่ามันสนุกกว่า Leuk สนุก leuker สนุกกว่า Maar dammen vind ik het leukst. แต่ว่าหมากรุกไม่ใช่บอกฮัทนะครับ ตามรูปนะ รูป เราเห็นกระดานลูกบักฮัทใช่ไหมเล่นหมากฮัทนะครับ ฉันว่ามันสนุกที่สุด Leuk สนุก leuker สนุกกว่า Het leukst สนุกที่สุดนะครับ โอเคนะครับ มาข้อต่อไปนะครับ กฎกติกาเราจำไว้นะครับกฎกติกาการสร้างคำขยายคำนามนี้นะครับ จะเหมือนกับสร้างพหูพจน์ แต่พหูพจน์จะบวก an ใช่ไหมแต่ตัวนี้จะบวก ar นะครับ Let wel op de spelling ดูวิธีสะกดด้วยนะครับ ดูวิธีสะกดด้วย Bij de tweede trap ของบันไดที่สองนะครับ ของบันไดที่สองจะเหมือนสร้างพหูพจน์แต่พหูพจน์จะ บวก ar บวก an อันนี้จะบวก ar นะครับ Zie ook les 12 ดูชุดเรียน 12 นะครับ โอเคนะครับ มาอ่านตามนะครับ เราเอาทั้งชุดนี้เลยนะ Groot ใหญ่ สระโอเป็นสระยาวที่เป็นตัวพิมพ์ตัวเดียวกันนะครับ ตัดสระออกบวก ar นะครับ Groter ใหญ่กว่านะครับ Het grootst ใหญ่ที่สุด บรรทัดที่ 3 จะมี het ข้างหน้าแล้วก็เขียน groot เหมือนเขาแล้วก็บวก st ข้างหลังนะครับ Klein เล็ก สระอันนี้เป็นสระไอเป็นสระยาวที่ตัดออกไม่ได้ไม่ตัดออกนะบวก er ไปเลยนะครับ kleiner เล็กกว่า het kleinst เล็กที่สุด Lief น่ารัก จำได้ไหมสระอีนี่เป็นสระยาวอะไรจะเปลี่ยนครับสำหรับสระยาวตัว f จะกลายเป็น v นะครับ พาพจน์บวก an คำขยายคำนามบวก er นะครับ Liever น่ารักกว่า Het liefst น่ารักที่สุดนะครับ Hoog สูง นะครับ Hoger สูงกว่าเห็นไหมสระยาวตัดออกบวก er นะ hoger สูงกว่า Het hoogst สูงที่สุด Dun แปลได้สองอย่างนะบางหรือว่าผอมนะครับ สระ นี้เป็นสระสั้นนะสระอื่นนะเพื่อมีตัวพิมพ์ตัวเดียวเพราะฉะนั้นสำหรับสระสั้นเติมตัวสุดท้ายบวก er นะครับ Dunner ผอมกว่าหรือว่าบางกว่านะครับ Het dunst ผอมที่สุดหรือว่าบางที่สุด Vet ไขมันนะครับ สระสั้นเติมตัวสุดท้ายบวก er vetter มีไขมันมากกว่านะครับ Het vetst มีไขมันมากที่สุด Vies เปื้อนหรือสกปรก สระอีเป็นสระยาวตัดออกไม่ได้เพราะว่าเป็นสระอีที่เป็นไม่ใช่ตัวพิมพ์เหมือนกัน สำหรับสระยาวตัว s กลายเป็น z นะครับบวก er Viezer เปื้อนกว่าหรือว่าสกปรกกว่านะครับ Het viest เปื้อนที่สุดหรือว่าสกปรกที่สุด Boos โกรธนะครับ สระยาวตัดออกเปลี่ยน s เป็น z บวก er bozer โกรธกว่า Het boosst โกรธที่สุดนะครับ โอเค <coughs> ทีนี้มาข้อ C นะครับเป็นข้อยกเว้นนะครับ ข้อยกเว้นอะไรครับ Bijvoeglijke naamwoorden die eindigen op r คำขยายคำนามที่จบกับตัว r นะครับ กฎกติกาของเขาจบกับตัว r เราไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องเติมตัวสุดท้ายไม่ต้องทำอะไรเขียนตามเขาบวก der ไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นสระยาวตัดสระออกบวก der ไม่ใช่ครับ อย่าไปแตะมันนะครับสระสั้นก็ไม่ต้องเสริมสระยาวก็ไม่ต้องตัดออกนะครับ บวก der ไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างให้นะครับ De maan is ver พระจันทร์มันอยู่ไกล เห็นไหม ver จริงแล้วเป็นสระสั้นใช่ไหม แต่อันนี้จบกับตัว r เราจะเสริม der ไปเลยนะ De sterren zijn nog verder dan de maan พวก ดวงดาวมันอยู่ไกลกว่าพระจันทร์นะครับ verder นะ ver กลายเป็น verder ไกลกว่า ทีนี้ตัวนี้ต้องมี dan เพราะเราเปรียบเทียบกับตัวอื่นถ้ามีการเปรียบเทียบกับตัวอื่นโผล่มาข้างหลังครับคำนามอีกคำหนึ่งต้องมี dan นะครับ Verder dan ไกลกว่า ไกลกว่าพระจันทร์ De zon is het verst พระอาทิตย์มันไกลที่สุด Een flat is duur อาคารแฟลตมันแพง duur แปลว่าแพง สังเกตนะอันนี้เป็นสระยาวอย่าตัดออกกฎของนี้ถ้าจบกับตัว R นะครับ จะบวก der ไปเลยนะครับห้ามตัดสระออกนะ Een huis is duurder dan een flat บ้านมันแพงกว่าอาคารแฟลตนะครับ ห้ามตัดสระออกนะ Een villa is het duurst วิลล่ามันแพงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวคำขยายคำนามตัวไหนจะกบตัว r ใช่ไหมแม้แต่สระสั้นหรือสระยาวไม่ต้องทำอะไรมันครับเขียนตามมันบวก der ไปเลยนะ Dit pak is zwaar กล่องนี้มันหนัก Dat pak is zwaarder กล่องนั้นมันหนักกว่า Het zwaarste pak กล่องที่ใหญ่ที่ไม่ใช่ Het grootste pak กล่องที่ใหญ่ที่สุด is het zwaarst เป็นกล่องที่หนักที่สุดนะครับ โอเคครับ ทีนี้ ข้อสุดท้ายนี้นะครับมันเกี่ยวกับนี่ไงบักฮัตที่เป็นรูปนี้นะอันนี้บักฮัตนะครับ ข้อนี้นะครับ มันเกี่ยวกับอะไรเนาะคำที่ ไม่สม่ำเสมอเห็นไหมอยู่ซ้ายมือนะที่เราอ่านเมื่อกี้นี่นะ คำขยายคำนามที่ไม่สม่ำเสมอ คำขยายคำนามที่ไม่สม่ำเสมออยู่ซ้ายมือที่เราอ่านเมื่อกี้นะครับ Voorbeelden พวกตัวอย่าง Goed แปลว่าดีหรือว่าเก่ง ทีนี้ wat vindt คำว่าเยอะหายไปนะครับเขียนเยอะให้หน่อยนะตรงนี้หลังจาก vind นะครับ Wat vind je beter เธอว่าอะไรดีกว่ากัน 's Morgens les เรียนช่วงเช้า of 's avonds หรือว่าช่วงเย็น เพราะฉะนั้น wat vind je beter อย่าลืมเขียนเยอะให้อาจารย์นะครับ เธอว่าอะไรดีกว่ากันนะครับ คนนี้เขาตอบ Ik vind 's morgens les het best ฉันว่าเรียนตอนเช้ามันดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น wat vind je beter เธอว่าอะไรดีกว่ากันนะครับ โอเคครับคำต่อไป graag ชอบนะครับ Wat drink je liever เธอชอบดื่มอะไรมากกว่ากันนะครับ Wat drink je liever เธอชอบดื่มอะไรมากกว่ากัน อันนี้เป็นการเปรียบเทียบบรรทัดที่สองเพราะฉะนั้นต้องมีตัวเลือกให้นะ Koffie of thee เธอชอบดื่มอะไรมากกว่ากาแฟหรือน้ำชานะครับ คนนี้เขาตอบ Ik drink het liefst koffie ฉันชอบดื่มกาแฟมากที่สุดนะครับ Ik drink het liefst koffie นะครับ สมมติว่าเขาจะถามเรา Wat eet je liever เธอชอบกินอะไรมากกว่ากัน ทีนี้ต้องมีตัวเลือกให้นะ แต่ถ้าเขาถาม Wat eet je graag อันนี้เธอชอบกินอะไร โดยที่ไม่มีตัวเลือกนะ Wat drink je graag เธอชอบดื่มอะไร ทีนี้ถ้าเขาถาม Wat drink je liever เธอชอบดื่มอะไรมากกว่ากัน คือว่าต้องมีการเปรียบเทียบนะ แต่ถ้าเขาถาม Wat drink je het liefst เธอชอบดื่มอะไรมากที่สุด ก็ไม่มีการเปรียบเทียบนะครับ เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบจะอยู่บรรทัดที่สอง Wat drink je liever เธอชอบดื่มอะไรมากที่สุดมากกว่ากันนะครับคนนี้เขาตอบ Ik drink het liefst koffie ฉันชอบดื่มกาแฟมากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ หน้านี้ก็จบแล้วนะครับ กดหน้าต่อไปเลยนะครับ